สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะอ้าว คนเก็บบลูเบอร์รี่ say hi หน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ
นู่นอยู่ข้างในนู่นเริ่มเก็บกันแล้วเพื่อนๆจ๋าดู อุ้ยดูลูก ลูกใหญ่มากอ่ะ โอ้ยมาแล้วเจ๊ก็ลืมใส่ถุงมือ วันนี้ไม่ได้หรอกต้องใส่เพราะว่า <laughs> พรุ่งนี้ต้องทำงานดู ใหญ่มาก อืม อร่อยจริงๆเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเจ๊ก็จะไปเก็บเนาะ อืม อืม ดู ให้เพื่อนๆดูเยอะมากเลย ดู เพื่อนๆจ๋าบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋า เยอะจริงๆนะ ดูเห็นไหม เยอะจริงๆนู่นดู <coughs> เยอะมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูในป่า <laughs> ตรงนี้ก็เป็นถนนแหละเพื่อนๆดูเนาะ นี่ดู อันนี้ก็ลูกค้าก็สั่งนะคะเพื่อนๆแต่ว่าหายากค่อนข้างหายากเขาชื่อว่าลิงลิงงอน นี่ดูเพื่อนๆดูโอ้โห สุดๆไปเลยอะค่ะ นู่นนะดูสาวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆตรงนั้น เยอะจริงๆเพื่อนๆจ๋าปีนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บลูกสีแดงอันนี้ให้ ให้ลูกค้าค่ะเนี่ย เริ่มสดแล้วค่ะลิงงอนเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นแยมเป็นอะไรอะค่ะ นี่ เอาไปทำแยมเอาไว้หรือว่าเขาไปเอา เอาไปทำเขาเรียกอะไรนะ เอาไปทำเป็นแยมแล้วเอาไว้ใส่เวลาเขาทำอาหารนะคะแล้วเขาก็เอาตักไปใส่ข้างๆข้างๆเอ่อหมูอะค่ะข้างๆอาหารข้างๆเนื้ออะไรเงี้ยเพื่อนๆดู ป๊อดดูดูดูโอ้ เยอะจริงๆเพื่อนๆ ดู สนุกไหมทางนู้นสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกมาก
ติดใจมาทุกวันเลย
ใจ โอ้ยเดี๋ยวเจ๊ก็เหยียบเละหมดเนาะ เนาะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊ก็จะไปช่วยเขาตักเหมือนกันเนาะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวลูกค้าก็ จะมารับแล้วเนาะ เออไปเลยค่ะ
เรินรอยตะเวน
เอาเก็บกันเลยจ้ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตรงไหนดี <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน
เยอะมากใช่ไหม
นี่ ตรงนี้แหละแหละนี่ อุ้ยแล้วก็ถุงมือไม่มีเหรอ
เอ้า
ลืมใส่ถุงมืออ่ะเพื่อนๆ
ใส่ก่อนใส่ก่อนเดี๋ยวแดงเหมือนเราเมื่อวาน
<laughs> ต้องไปเอาถุงมือมาใส่เพื่อนๆจ้ะ ตรงนี้มันเยอะแล้ว นี่จ้ะเพื่อนๆต้องใส่ถุงมือจ้า ถ้าเก็บลิงง้อนได้ผลไม้สีแดงได้นะก็เก็บไปเลยก็ได้นะ
เฮ้ยเก็บไม่ได้มันยังไม่สุก
ยังไม่สุกบอก
ยังไม่สุกเปรี้ยว
เราก็พยายามอย่าไปโดนเขาแล้วกันโอ้ยลูกใหญ่มากอะตรงนี้
สวยอะ ลูกใหญ่อะ
ลูกใหญ่จริงๆ
เอามาเทไว้เลย
เจ๊ก็อยากตักเหมือนกันนะ เดี๋ยวเจ๊จะไปนั่งร่อนเพื่อนๆจ้ะ มาเด้อพี่น้องพี่น้องนะจ้า มาเด้อจ้ะเด้อ ต้องใส่ถ้าตรงไหนมีผลไม้แดงเราต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงเนาะ ไม่ตักทิ้งอ่ะเพราะว่าเรา เรามีออเดอร์ด้วยไง ก็ต้องถนอมเขาไว้ด้วย ใครหลังไม่ดีไม่แนะนำนะคะ <laughs> หลังไม่ดีนะ เพราะว่าต้นมันต้นมันเตี้ยมากๆเลยเพื่อนๆเฉพาะตรงนี้ต้นเตี้ยมากเลยเนาะใช่ไหมแล้วมันดกมากๆเลยอะ่ะ
ต้นเตี้ยแต่ลูกใหญ่นะ
แต่ลูกใหญ่ลูกแบบดกจริงๆดกดกนะ ไม่รู้จะว่ายังไงเพื่อนๆจ๋า สวัสดีเลยนะคะทุกท่านจ้า อุ้ยเนาะ เป็นตาซ้อนแท้นี่ พ่อแม่พี่น้องจ้า มันคือเลิศแท้มันคือเลิศแท้ โอ้ยเนาะ มันคือคักแท้พี่น้องมันคือหลายแท้ เนาะหืหลายหลายนี่ตักแป๊บเดียวก็เต็มตะแกรงนี้แล้วนี่ พี่น้องจ๋าดู เต็มตะแกรงเลยเพื่อนๆดู โอ้ยเนาะ แต่เวลาเราร่อนเราก็ร่อนทีละนิดเนาะเพื่อนๆมันจะได้สะอาดและเสร็จเร็วดู ดู เยอะมากไปซาวแป๊บเดียวเพื่อนๆนี่ อุ้ย ลูกใหญ่มากเพื่อนๆ อุ้ยลูกใหญ่จริงๆงงอ่ะ <laughs> อุ้ยเยอะมากเลยเพื่อน ป้าติโท ว่างวดที่แล้วเยอะแล้วนะงวดนี้เยอะยิ่งกว่า อันนี้เป็นอ่าป่า ลับของเราเพื่อนๆ <laughs> ลูกค้าลูกค้าถามว่า ไปซื้อตรงไหนเจ้เออไปเจ้ไปเก็บตรงไหน <laughs> เจ้บอกเขาว่าไปเก็บที่ป่า <laughs> นั่นคือคำตอบ นู่น โอ้ หาทางเดินก่อนเก็บทางเดินก่อนเด้อนี่ เก็บให้มันเป็นแบบทางเดินอ่ะเราจะได้เดินสะดวกหน่อย โอ้โหเยอะจริงๆอ่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยลูกใหญ่เกินนู่น โอ้ยข้างบนนู่นน่ะ เต็มไปหมดเลย อย่าพูดเยอะ
เต็มอีกแล้วนะ
เก็บเก็บอันนี้ถ้าเกิดว่าเราขายไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราก็จะเอาแช่แข็งเอาไว้กินเองค่ะ ทำพายนั่นเพื่อนอร่อยมาก โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
สุดยอดอะ
เดี๋ยวจะบอกให้เบียน search ดูว่าโรงงานไหนที่มัน รับซื้อบลูเบอร์ โรงงานนะ search โรงงานนะ มันอยู่ไกลไหมหรือมันใกล้มันไกล อยากรู้ไง เอาไปส่งให้เขาเลย ถ้าเขารับนะ
ไกล ถ้าไกล
ฮะ
ไกล
ไม่ใช่เผื่อมันอยู่แถวนั้น เราไม่รู้เนาะเราไป search ดูไง
โอ้ยติดลูกสีแดงไปแล้วว่าทำไงดีนี่
โอ้เต็มเลยแม่ดำเงียบเลย เจ๊คุกเข่า จะก้มเยอะปวดหลังเด้อ
ให้นั่งใช่ไหม
เมื่อวานชิมโบแบจนปากดำเบิด
แต่เจ๊ไม่ปวดหลังนะเพื่อนๆเขานั่นแหละปวดหลัง เจ๊พาเดินแป๊บเดียวใน ในป่าบอกว่าเพลียเลยวันนี้เออ งงเลยอ่ะ
ตื่น
อย่างงงอ่ะ
ตื่นมา
ยังเด็กอยู่เลยปวดหลังได้ไงไม่รู้ เออตัวเองเทไว้ในถังก่อนก็ได้นะ
นี่ไงเอาถังมาเทไว้ในนี้เลย
ใช่ใช่
เก็บเดินเข้าเดินออก
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเจ๊จะไปร่อนทีเดียวนะจะร่อนร่อนร่อนได้จะเด้อ
ไปเอาถัง เดี๋ยวไปเอาถังมาวางนี่จะได้เทใกล้ๆหน่อย
นี่เรานี่เราตัก ตักรัดกันเลยนะเนี่ย
เจ๊ปีหน้าซื้อที่ร่อนมาด้วย
มีคนโทรศัพท์หาตัวเองด้วยอ่ะ เขาได้ยิน สงสัยเพื่อนๆจะมาร่วมมาเพื่อนๆเพื่อนๆที่เขาไปทำงานกำลังจะเดินทางมาจ้า เก็บให้ทันออเดอร์ต้องมีเพื่อนเยอะหน่อยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเรามา ตัก ออเดอร์อย่างเดียวนั้นเพื่อนแต่มันเราทำแล้วมันสนุกไง ตักแป๊บเดียวก็เต็มแล้วค่ะพี่น้อง
ฮัลโหล ถึงบ้านบอก เห็นไปเย็นเปล่า
บเยอะน่าจะกำลังเดินกลับบ้านหรือเปล่าเพราะว่าเขาออกไป
ไปเย็นตอนที่พวกหนูมาไปเย็นเขาเดินออกกำลังกายอ่ะ
ไปเดิน
พี่ลองโทรไปหาเขา ดูไหมอ่ะ
อุ้ยตักแป๊บเดียวเต็มเลยเพื่อนๆอุ้ยเป็นแต่สะอ้อนแท้
ดูเฟซบุ๊กเขาว่า แต่แต่ไอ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 อะไรนะ เบียนเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปอ่ะ ไม่รู้เขาใกล้จะกลับหรือยังไม่รู้
รออยู่แถวนั้นก่อนเขาน่าจะวนกลับแล้วแหละ ดู วิธีการเทดู อุ้ย เกือบเต็มถังแล้วเพื่อนๆเนี่ย อุ้ย ป้าติโท ป้าติโท เจ๊ก็คงไม่ได้แบบเก็บไว้ เอ่อ เก็บให้ดูจนตลอดทางเนาะเพื่อนเอาแค่แบบ พอประมาณเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูการร่อนกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็ดอันนี้ เห็ดหนอน เห็ดไส้เดือน หอมนะมันหอมนะเห็ดตัวเนี้ย
กี่โมงนะเจ๊
ไม่รู้อะค่ะ
เดี๋ยวเลยเวลานัดเก็บเห็ดบอก
เขาเลิกบ่ายสองแล้วก็ขับรถไปเจอกันตรงนู้น อ่าเพื่อนๆจ๋านี่พอหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะ นี่เราก็เก็บได้แล้วแล้วอันนี้ก็เป็นที่ที่เราร่อน อันนี้ก็เป็นวิธีร่อนที่เรา ซื้อตะแกรงมาเนาะ ก็ พอหอมหอมปากหอมคออันนี้ที่ยังไม่ได้ร่อนนะคะ อันนี้ร่อนแล้วค่ะแล้วทำไมโยนขยะไปใส่อันนั้น <laughs> อันนั้นก็ร่อนแล้วค่ะเราจะใส่เป็นสองลิตรนะเออสองกิโลนะคะ เพื่อเอาไว้ให้ลูกค้ามาเอา แบบสบายสบายเนาะ เอากินน่ะ แล้วเมื่อไหร่จะเต็มกล่อง
กินไปด้วย
เนาะเพื่อนๆ
วิตามินซีสูง
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยเนาะที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ให้กำลังกำลังใจกันเสมอมาแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุข และสมหวังทุกประการเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนิ่งๆเพื่อ ไม่พลาดคลิปต่อไปกันค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย นี่ค่ะ